ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Dreamcatcher Channel นะคะ วันนี้เราจะมารีวิวชุดของ十三余เป็นคอลเลกชันกระต่ายไหว้พระจันทร์หรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ แต่ว่าเขาเขียนว่ากระต่ายหิมะสีม่วงนะคะ ที่เขาเขียนไว้นะ เป็นคอลเลกชันใหม่ที่เรารอนานมากเกือบ 3 เดือนนะคะ สั่งไปตั้งแต่ช่วงตุลานะคะ แล้วร้านบอกว่าจะส่งวันที่ 25 พฤศจิกาปีที่แล้ว แต่ไม่ส่งสักทีเราก็ไม่รู้ว่าทำไม เราก็เลยทักไปถามร้าน ร้านบอกว่าเดี๋ยวจะไปถามคลังสินค้าให้นะคะ ซึ่งเราก็ไม่ได้คำตอบสักทีจนมันผ่านมาจนจะถึงสิ้นเดือน เราก็เลยทักไปถามอีกรอบนึง ร้านบอกว่าติด QC ชุดไม่ผ่านสักทีก็เลยยังไม่ได้ส่งนั่นเอง แล้วเราก็รออีกถึงปลายเดือนมกราเขาถึงส่งนะคะ แล้วก็เลยได้มาช่วงก่อนตรุษจีนนะคะ ถ้าได้ยินเสียงแมวก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ คือน้อง ขี้โวยวายมาก อันนี้ก็จะเป็นถุงที่เขาใส่เสื้อผ้ามันค่ะ อันนี้เราเอาเสื้อผ้าออกมาแล้วเนาะ มันก็จะมีทั้งหมด 2 ชิ้นที่เราซื้อมานะคะ ตัวชุดแล้วก็เป็นเสื้อคลุมนะคะ อันนี้เป็นตัวชุดนะคะที่เราซื้อมาแล้วก็อันนี้เป็นเสื้อคลุมที่เข้าเซ็ตกันนะคะ ซึ่งถามว่าเมืองไทยได้ใช้ไหมก็คงไม่ เพราะมันร้อนมาก เป็นเสื้อคลุมผ้าขนนะคะ อันนี้จะเป็นป้ายที่ห้อยกับตัวชุดมานะคะ คือ เขาก็ทำป้ายห้อยน่ารักมาก แล้วก็อันนี้เป็นใบเคลมสินค้านะ ถ้ามีปัญหาก็สามารถส่งเคลมได้แต่ มันก็ไม่คุ้มหรอกส่งไปถึงเมืองจีนเลยอะซื้อมาจากจีนแล้วก็ส่งไปจีนอีกรอบหนึ่ง ซึ่งเราอยู่เมืองไทย ในเซ็ตก็จะมีตัวเสื้อแล้วเขาก็จะแถมกระดุมมาให้เม็ดหนึ่งนะ อย่างนี้เป็นกระดุมอะไหล่เปลี่ยนนะคะ ก็เป็นเปลี่ยนตรงนี้แล้วก็ตรงข้อมือนะคะ ตัวชุดก็จะเป็นเสื้อแขนยาวสีม่วงนะคะ แล้วก็ตรงนี้เป็นออกสีน้ำเงิน เป็นผ้าสีครีม นี้เป็นข้างในก็จะเป็นเสื้อแบบข้างในสีขาวแล้วก็เป็นทับนี้ แต่ว่าตัวนี้เป็นเอวสูงนะคะ เป็นซิปด้านหลัง ซิปด้านหลังอย่างนี้เลย ด้านในก็จะมีซับใน นะคะ เป็นซับในสีขาวแบบนี้ เขาก็เย็บมาอย่างดีเลยนะ ส่วนที่เราชอบที่สุดน่าจะเป็นลายปักของชุดนะคะ เราจะให้ดูลายปัก ลายปักชุดคือสวยมากๆเลยนี่ เป็นกระต่ายนะคะ แล้วก็เป็นสีม่วง เขาบอกว่าเป็นกระต่ายหิมะสีม่วง ซึ่งจริงไหมก็ไม่รู้ค่ะ มีลายปักที่คอแบบนี้นะคะนี่ ชุด ต่อมาเรามาดูกันที่ผ้าคลุมกันนะคะผ้าคลุมก็เป็นผ้าขนแบบนี้ค่ะเป็นผ้าขนสั้นนะคะ ตรงนี้เป็นขนสั้นแล้วก็ตรงนี้เป็นขนไม่ได้ยาวมากแล้วก็เป็นหูกระต่ายนะ มีโบ แล้วก็เป็นลายปักแบบนี้รอบตัวเหมือนกันนะ ลายปัก รอบชุดเลยนี่ข้างหลัง น่ารักมาก อันนี้ก็จะเป็นซับในผ้ามาให้ก็อย่างดีนะ พอใส่ก็จะเป็นแบบนี้นะคะมี หูกระต่าย ซึ่งน่ารักมากๆ เดี๋ยวเราขอไปเปลี่ยนชุดแป๊บนึงนะคะเราจะมาให้ดูโดยรวมว่ามันเป็นยังไงนะคะ เราก็ไปเปลี่ยนชุดมาแล้วนะคะตัวชุดก็จะเป็นประมาณนี้ไซส์ที่เราสั่งมาเป็นไซส์ S นะคะก็จะค่อนข้างติดไหล่เรานิดนึงเพราะเราเป็นคนไหล่กว้างนะคะ มันเวลายกแขนนี้ก็จะค่อนข้างตึงนิดนึงถ้าใครอยากจะได้ชุดของร้าน十三余ต้องวัดไหล่ดีๆนะเรารู้สึกว่ามันพอดีส่วนสูงพอดีตัวแต่ว่ามันไม่พอดีกับไหล่หรือว่าเราเป็นคนไหล่กว้างเองก็ไม่รู้นะคะส่วนอันนี้เป็นผ้าคลุมเข้าชุดนะคะพอใส่ด้วยกันแล้วมันน่ารักมาก ใส่ให้ดูนะ พอใส่แล้วก็จะเป็นประมาณอย่างนี้นะ นี่ก็จะมีหมวก ให้เป็นหูกระต่ายน่ารักมาก แต่ถามว่าในเมืองไทยได้ใส่ไหมก็คงจะไม่นะคะเพราะว่าอากาศเมืองไทยร้อนมากทีแรกเรากะว่าซื้อมาแล้วเราจะได้เอาไปใช้ในวันคริสต์มาสเพราะเราอยากถ่ายรูปวันคริสต์มาสมันอากาศหนาวๆเนาะแต่มันมาไม่ทันนะคะโดยรวมเดี๋ยวเราจะยืนให้ดูนะว่ามันเป็นประมาณไหนนะคะโดยรวมก็จะเป็นประมาณนี้นะคะถ้าใส่คู่กับเสื้อคลุมเป็นฮู้ดกระต่ายแบบนี้เนาะแล้วก็มีตัวกระโปรงยาวขนาดนี้ตัวกระโปรงก็ด้านหน้ามี เป็นลาย ปักเหมือนกันนะคะด้านหน้าตรงนี้อีกข้างหนึ่งเนาะข้างหลังไม่มีอะไรนะคะข้างหลังเป็นกระโปรงทวิช กีบทวิชแบบนี้ เย็บข้างในน่ารักมาก ตัวเสื้อโดยรวมก็จะเป็นประมาณนี้นี่ตัวเสื้อตรงนี้ก็เป็นชั้นข้างในเสื้อข้างในนะคะแล้วก็เป็นทับอีกตัวหนึ่งนี่เป็นโบและตรงคอนะคะก็จะมีข้อมือที่เป็นแขนคล้ายๆแขนจ้ำแต่ก็ไม่เชิงว่าจ้ำมากนะ โอเค โดยรวมของชุดก็จะประมาณนี้นะคะราคาของชุดนะคะตัวเสื้ออยู่ที่269หยวนแล้วก็ตัวผ้าคลุมอยู่ที่169หยวนเนาะแล้วก็จะมีค่าจัดส่งภายในจีนนะคะอีก8หยวนนะเขาจะมีค่าจัดส่งอยู่แล้วแต่ว่าถ้าเราซื้อในช่วงเทศกาลจะได้ส่วนลดเป็นคูปองลดตามจำนวนที่เราซื้อเนาะอย่างสมมติว่าเราซื้อไป400หยวนก็อาจจะลดประมาณ15หยวนนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นส่งฟรีแล้วก็มีส่วนลดเพิ่มแล้วแต่โปรโมชั่นของทางร้านนะคะว่าเราซื้อในช่วงเวลาไหนนั่นเองนะคะ และนี่ก็คือเสื้อผ้าแบรนด์十三余คอลเลกชันใหม่นะคะ เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์ของสินค้าไว้ให้ใต้ description นะคะ ใครชอบก็อย่าลืมเข้าไปดูเข้าไปซื้อได้นะ จะบอกก่อนว่าเขาไม่ได้จ้างนะคะ อันนี้ซื้อเองนะคะ เป็นเงินของคุณแฟนซื้อให้เป็นของขวัญวันเกิดเราเมื่อปีที่แล้วนะคะ แต่ว่าชุดเพิ่งได้ก็เลยเพิ่งเอามารีวิวให้ทุกคนดูนั่นเองนะคะ ถ้าใครชอบชุดจีนเหมือนเราก็สามารถไปซื้อมาใส่ด้วยกันได้นะคะ คือมันน่ารักจริงๆนะ ราคาเทียบกับแบรนด์ไทยก็ไม่ได้ต่างกันเนาะ อย่างของขอยกตัวอย่างนะคะ อย่างของแบรนด์ลินอาราวค่ะ ก็ยังชุดหนึ่งก็อยู่ประมาณ 2-3,000 เนาะ ชุดนี้ก็เหมือนกันค่ะ ก็อยู่ที่ประมาณ 1,000 ถึง 2,000 เหมือนกันแล้วแต่แบบแล้วแต่ คอลเลกชันที่มาในตอนนั้นนะคะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย